ห้องเรียนออนไลน์สายชั้นอนุบาลหนึ่ง สื่อการสอนออนไลน์ โดยคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อย โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็นดอกบัวตูม นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนครับ คุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยคุณครูออส วันนี้กับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เด็กๆจะได้ ลงมือทำใบงานนะครับ เด็กๆเตรียมกระดาษเตรียมดินสอให้พร้อมนะลูกนะนะครับ มือของเรานี่แสนวิเศษ วันนี้จะแปลงร่างมือของเรานะครับ เป็นครอบครัวหรรษา เด็กๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว กระดาษดินสอพร้อมแล้ว เราไปกันเลย กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะครับ แปลงร่างนิ้วมือเป็นครอบครัวหรรษา นิ้วมือของเรามีห้านิ้วนะครับ เตรียมกระดาษ เตรียมดินสอ วันนี้คุณครูจะใช้สีนะครับ เพราะว่าจะได้มองเห็นชัดเนาะนะครับ คุณครูจะให้เด็กๆเตรียมดินสอกับกระดาษนะครับ วางนิ้วมือทาบลงไป ที่กระดาษนะลูกนะ จากนั้นเราก็ใช้ดินสอนะครับ ขีด ไปตามนิ้วมือนะลูกนะ ขีดใจเย็นๆช้าๆนะลูกนะ ค่อยๆทำฝึกสมาธิ กดมือให้แน่นนะลูกนะ ไม่ให้มือมันขยื่นนะครับ ตอนนี้คุณครูลากมาถึงนิ้วก้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้ นิ้วมือ อ่า นี่คือมือของเรา จากนั้นคุณครูจะแปลงร่างให้นิ้วมือของเราเป็นครอบครัวหรรษาจะทำยังไงนะ เริ่มจากนิ้วหัวแม่มือลูก นิ้วหัวแม่มือของเราทำเป็นคุณพ่อ อ่า คุณพ่อมีเส้นผม มีตาสองตา ตากลมสองตาเอาไว้ดู มีจมูกนะครับ แล้วก็มีปากยิ้มหวาน อ่า คุณพ่อ ต่อมาคุณแม่ คุณแม่มีผมยาวนะครับลูก คุณแม่มีผมยาว มีตาสองตาเอาไว้ดู มีจมูกไว้หายใจ มีปากไว้รับประทานอาหาร พูดสวยๆ แล้วก็ยิ้มหวานนะครับ นิ้วนิ้วชี้นะครับ ต่อมานิ้วกลาง นิ้วกลางเป็นพี่ชาย พี่ชายทำเส้นผม ทำตาสองตา ทำจมูกไว้หายใจ แล้วก็ทำปากยิ้มหวานนะครับ พี่ชาย นิ้วนางเป็นพี่สาว พี่สาวก็ผมยา วอ่าผมยาวนะพี่สาวนะ แล้วก็มีตาสองตาเอาไว้ดูมีจมูกไว้หายใจ แล้วก็มีปากยิ้มหวานสวยๆนะครับ นิ้วนางสุดท้ายนิ้วก้อย นิ้วก้อยก็คือตัวเราผู้ชายผมสั้นนะครับ ถ้าผู้หญิงก็ผมยาวทำตาสองตาไว้มองดูทำจมูกไว้หายใจแล้วก็ทำปาก ยิ้มหวานนี่คือครอบครัวหรรษาประกอบไปด้วย นิ้วหัวแม่มือก็คือคุณพ่อนะครับลูก นิ้วชี้ก็คือคุณแม่ นิ้วกลางคือพี่ชาย นิ้วนางพี่สาวและนิ้วก้อยก็คือตัวเรา จากนั้นเด็กๆก็ระบายสีให้สวยๆนะลูกนะ ทำตามจินตนาการสวยๆ เสร็จแล้วส่งภาพเข้าไลน์คุณครูตรวจผลงานนะลูกนะ สู้ๆนะครับ ทุกคนจะต้องทำให้ได้ สวยๆเลยนะครับ คุณครูรอตรวจผลงาน ฝึกสมาธิ ฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกจินตนาการนะลูกนะ สวยๆ สู้ๆ ทุกคน สู้ๆนะครับ